วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอ Bắc Sơn จังหวัด LơngSơn นะครับ จังหวัด LơngSơn นั้นตั้งอยู่ห่างจากกรุงฮานอยออกไปทางตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรแล้วครับ แล้วก็มีพรมแดนติดกับกวางสีจ้วงของประเทศจีนนะครับ เป็นพรมแดนเป็นด่านสากลด้วยนะครับ ที่นี่นะครับเป็นแหล่งอารยธรรมเก่าแก่นะครับ เรื่องของต้นกำเนิดของภาษาตระกูล Tai-Kadai นะครับ คนที่อยู่ที่นี่นั้นเป็นพี่น้องเกินไตนะครับ เรียกกันว่าคนไตหรือเกินไตหรือ Tay Nung อะไรก็มี Tay Nung ด้วยนะครับ อาศัยอยู่มากพอสมควรนะครับ ความเป็นอยู่นั้นไม่ได้แตกต่างกับคนพื้นเมืองหรือว่าชาวบ้านทางแถบภาคอีสานนะครับ หรือทางเหนือของเราเมื่อก่อนหรือคนคนไทยนะครับ บ้านยกเรือนสูงนะครับ แล้วก็ยิ่งถ้าก่อนหน้านี้สัก สามถึงสี่สิบ ปีในที่นี่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายใต้ถุนบ้านซึ่งไม่ได้ต่างกันนะครับ ลองมาฟังดูภาษาครับทีนี้ว่าที่เราห่างกันมาเนี่ยภาษาที่มันอยู่มาแล้วมาประมาณ สองพัน กว่าปีเนี่ยกับปัจจุบันที่เราใช้อยู่ในประเทศไทยจะต่างกันไหมครับ
เดยไรเนาะ
ลองฟังดูนะครับ
เรามีสั่งเอ่อแต่ว่าอันนี้มันมันแขนเอาวะแอมเอลแอมเอลเอ็มแองเอลเอ็ม
Anh yêu em, dài yêu nó.
เออ
Tiếng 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 Tày thì là dài yêu nó.
สาย
Dài,
สายจ่าย
dài,
ได้
dài yêu nó.
จ่ายเอี้ยวได้เอี้ยวหน่อง
Dài yêu nó.
อ๋อได้เอี้ยวหน่องอันนี้สิบสามขวบเนาะสิบสามขวบสิบสามปี
Không phải à?
เออ
Năm à? Lớp tám nhỉ? Chứ hả?
สิบห้า
Chứ hả quốc?
อ๋อ
Chứ hả quốc?
สิบห้าแอปสื่ออยู่ก็แอปสารเนี่ยแอปสารเนาะอยู่อยู่นี่นี่มีมีกี่เรือนมีหลายเรือนอ่ะเรือนเนี่ยมีหลายอ่ะ
Tí bạc hơn thuyền. Tí
ที่ปัก
Tí bạc hả?
Tì há không bốn năm mươi.
บนอเมยอ๋อมีเกินหลายก็เกินอะเกิน
Tàu chiên
เตาเจียน
trên
เจน
trên tàu chiên toàn cần tày,
เอ่อ
chín mươi phần trăm cần tày.
แขเตียงไทยแขเตียงไต
Cấu cấu tích
เก้าสิบเรือน
Cấu tích
cấu
tì ba há tích đường tì ba há tích bốn trăm năm mươi nóc nhà
อ๋อ
tì ba há xích
ห้าสิบเออเออเออเตียงเตียงใต้ว่าสินสินเจ้าว่าว่าว่าก็เด้อเตียงเตียงเตียงใต้อะ
Tay
Tại bây giờ
xin chào chào trai.
Có mai, có mai.
กำบายกำปะกำบายเตียงเตียงใต้กำเอิญ
Cảm ơn là cảm mai.
เอออ๋อ เอาละ xin chào อ่ะ Xin chào tiếng Tày กับแปะกันเหมือนกัน
Ừ,
อ่า
Tày vẫn bảo xin chào.
เอา xin lỗi tiếng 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 Việt xin xin lỗi tiếng Tày สลอย
Lối.
เออซอลอยเนาะซอลอยเนาะ
คุยกับสุภาพสตรีนะครับยังไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่นะครับยังพูดยากอยู่เดี๋ยวเช้าวันต่อมาผมลองไปที่บ้านต่วนนะครับว่าน้องต่วนนี่เขาคุยภาษาไทยเป็นยังไงฟังดูครับ
อันนี้
เอิ้นหยัง
ซอก ซอก
ศอก
ซอกเพิ่นว่าสั่งปะอา
ครับครับ
เตียง กึบ
ครับ
ครับ อันครับ
อัน
อันหัวหัวมือ หัวขา
เออ เออ
โป้ ซี่กลาง
นิ้วมือนิ้วขา
นิ้วนิ้วมือ
เออ
นิ้วขา
เออนี่นี่นิ้วสังนี่เตียงไทยเตียงไทย
นิ้วนิ้ว
นิ้วโป้
นิ้วกาย
แม่มือ
โอ้หัวแม่มือ
หัวหัวแม่มือ
หัวแม่มือ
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 เออ
หัวแม่ขา
หัวแม่ขา
เออหัวแม่ขา
อันอันอันฟาคา
อืม
ฝ่าขาโอ้
ขา
พอดีก็เอาแล้วฝ่าขาในฝ่าตีนสิ
อันนี้อันฝ่ามือฝ่ามือ
ฝ่ามือ
เออ
หัวนิ้วจุย
นิ้ว
โน้ยจี
จิ
เออ
นิ้วจ้าง
นิ้วกะนิ้วจ้าง
นิ้วยาง อ่ะ
นิ้วนาง
นิ้วนางนิ้วอุด
นิ้วอุด
นิ้วอุด
อันนี้
เพียม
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 เข็ม
เพียม
คนมือคนขาเพียม
เออ เพียมอันนี้อะ
ผม อ่าไม่น่า คนเพีย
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 อ๋ออันนี้ นวด
ยศ
อ๋อ
ยศ
อืม
ชู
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 อ๋อหูนะชู
ชู ชูชู
อืม
หู
อืม
อ๋อแขวอัน
เขียว
เดี๋ยว
แขวซบอันนี้ ซบ
ผีปัก
ฝีปากโอ้ริมฝีปาก <laughs> โอ้ คน คนไทยนี่เอาหลายอย่างขนาดไปใส่นี่ ฝ่า
ปีปาก
ฝีตีนบ่หรือฝ่าแต่ยังก็ฝ่า
ฟาตีน
ฝ่าตีน
ปาตีนปาตีน
<laughs> ตื้อฝ่าตีนกูได้เออแม่นละเออ ฝ่าตีน
ลับมือ
เล็บมือ
เล็บมือ
เล็บมือเล็บหลับมือเนาะ อ๋อ เป็นภาษากลางเยอะนะ
แม่นอยู่
ไม่อยู่ก็ไม่อยู่เลยเนาะ
จับทางง่าย
พ่อแม่ไม่อยู่ก็คือพ่อแม่ไม่อยู่อะ พ่อแม่ไม่อยู่
พ่อแม่ไปไปหน้า
เออไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่เรือน
บ่บ่บ่อยู่เรือน
ไม่อยู่เรือน
บ่อยู่เรือนบ่อยู่เรือน
บ่อยู่เรือน
บ่อยู่เรือนอ๋อ
ไปหน้า
เป็นนา
ไปฮัดหน้า
เฮ็ดนา
เฮ็ดนาเฮ็ดไร่
เออไร
งัวควาย
งัวควาย วัวควายควายไถนา
Ừ, thế nào?
ควายบ่ตัวควาย
Tôi mò.
ตัวหม้อ
Tôi mò, tôi vai.
ตัววาย ตัว
Tôi mò, tôi vai, tôi mạ.
อ๋อหม้อก็ งัว
งัว ควายนี่ก็ควาย
ตัวตัวควายอ่ะตัวงัวไอ้ตัวตัวหม้อ
ตัวหม้อ
นี่
Tôi mò,
ตัวหม้อนี่ตั ว
tôi vai.
กะเตียงเวียดเตียงเวียดแบบบ่อ
Bò.
เออ
บ่
Tôi vai là trâu.
ตัววายอ่ะเจ้าโอ้ตัววาย
Trâu. Tôi mạ. Tôi mạ là ngựa.
ตัวม้า
เงือ
Tôi mạ.
เออ
Mã.
แต่ถ้าหมานี่เรียกว่าม้า
Mã, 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 mã.
ตัวม้า
Tôi mã.
เออตัว หมา
Tôi mã con ngựa.
เออ ตัวม้าตัวม้า นี่หมาเออตัวหมา
Tôi ma, tôi mã. Tôi mã.
ตัวหมา
Tôi mã.
เออ
Con ngựa.
เออเออเออ เสียงเสียง เสียงสุเสียงสำเนียงสุพรรณนะนี่
ลาย
อันนี้มันสั่งไหมเตียงไทยเตียงไตเนี่ยถงเหรอถ ง
Ăn ăn thông ăn dạm.
ถงยำ
ย่ำย่ำ
Thông dạm.
ถงย่ำเออ
Ăn thông ăn giảm.
อันถงอันจำ
Ừ.
เสือเนาะ
Tứa.
เสือเตือ
Tứa khoa.
ขว้า
ว่า
Khoa.
มาจากขาเนาะ
นี่เด้
จุ๊บ
À, chúc.
อืมจุ๊บ
Chúc đóp.
งอบ
งอก
อ๋อจากงอบดอกดอก
Đóp đóp đóp.
อืม
บ้านเราไปเรียกงอบ
มีน คือจะหันลิ้นจังหน่อยเนาะมี
อืมดอก
รอเรือควบจังหน่อย
อ่า น้ำเย็น น้ำเย็น
Nặn bỏng.
อันนี้แบบตังเนาะ
Ghế.
เร
Ghế năng, ghế năng.
เรหนัง
Ghế năng.
เรเออ
Ghế năng.
เรนัง
เรหนัง เนี่ย
Ăn bàn.
อันบาน
Ăn bàn.
โตะอันบาน ห่วย
Ăn bàn kinh nặng.
เออ
นั่นดิ
Nè. Ăn ghế năng, ăn ghế năng.
อ๋อที่กันเออนี่กัน
มันเยหนัง โอ้ฟังอย่างเนาะอันนี้เนาะ นี่ว่าเสาเรือนน่ะ
ตั้งตั้งบ้านเฮาเอิ้น
บ่มี ตัง
ตั้ง
ตังหนัง
Tắng năng.
อ่า อันนี้เกเรนมัน
Ăn đấy ăn ghế năng.
เรหนังเรหนัง อ๋อ อันนั้นก็ว่าหมอเนาะ หมอแกงอ่ะ
Mò cái.
หมอกาย
Mò cái mò anh.
หมอกายหมอแอง
แองน้ำ
เออหมออุหมอแอง อันเสาเรือนน่ะนี่ นี่ เสา นี่เสาเรือนว่ะ
Sau.
เออเสาเรือน
Bằng ná, bằng lăng.
อ๋อบางหน้าบางหลัง
เออ บ้อง ปกตูบ้องหน้าปกตูบ้องหลัง บังหนา บังหลัง
Bằng ná.
ถูกต้องแล้ว
Bằng ngã Bằng lăng.
อืม บ่
Lăng lươn lăng lươn.
อืม
อืม
ลังเรือน
Ná rươn.
เรือน อ๋อ
Lăng rươn.
อ๋อ บ่บังก็บ่ได้เนาะเป็นลม ไปเรือนไป
Tu mò tu vài.
ตัวหม้อตัววาย
Vài tu vài.
ตัวหมู
ตัวไว
Tu mu tu cái.
ตัวหมูตัวไก่
อืมตัวหมูตัวไก่ตัวเป็ด
Cây.
เป็ด
Pet.
ตัวปลาเนาะ
Tu pa.
กบ
Cấp. Ộp ộp ộp.
ตัวกบ
Cấp.
กบ
ตัวกบ
กบ
บ่ออกกบกบตัวเขวียด
Quyết quyết
เปียดเปียด
อืม
quyết.
เปียด
ตัวเขวียด
กบเปียด
นี่ว่าหลังคา หลัง
Ngói
ฮะ
ngói.
อันนี้วะ
Ừ, อันนี้ Vài rươn.
เออ อ๋ออัน อันนี้นะไปนะนี่นะ อันนี้มดนี่ว่าสั่ง ไว้เรื่อนเหรอ
Vài rươn.
อ๋อ ไม้นี่เด้ไม้นี่ ก็ไม้พาดนี่
Có mạnh
เออไม้นี่
mạnh nghiến.
เออไม้อย่างเกาะ
Mạnh nghiến.
ไม้เงียน ไม่คือนี่นะ ไม่คือไม้แปะ
Pé pé.
คือแปร
อ่า เออเวียไม้ไม้เงียนไม้นั่นอ่ะ
Mạnh nghiến mạnh lý.
ไม่ไม่เงียนไม่ลีก็ไม่แปะ
Mạnh hắt hắt te hắt pe.
อืม
Nó chọn tâu à tâu tâu lươn.
เออเสาเรือนเต่าเรือน
Tâu lươn tâu rươn.
เต่าเรือน โอ้ คือแปรนะว่าคือกันเยอะเนาะไม่แป้นเลยนี่อันนี้ ไม่แป้น
Mạnh trai.
ไม่ใช่
ไม่จ้า
<laughs> เอออันอันปูนอนเนี่ยมันสั่งนะ อันนี้
Ăn rong.
อันรองโอ้ ที่รอง
Ăn món hua ăn món
ม้วนหัว
อันมูลหัวเออคืออันรองอันมูลหัวสาบนี่บอกสาบ
hua món hua.
สาบปู สาบ อันนี้
Vúc.
วุก อ๋อ
Ăn vúc.
อันวุก
เดี๋ยวนะ ชอบเลย ตัวนั้น อันนี้ว่าหมอ หมอเนาะ
Mỏ.
หมอหมอแอง
Hết.
อ่า
Ăn mỏ em.
แอง
Ăn mỏ cái.
อ๋อหมอแกง
Ăn thiêu.
อันนี้อย่าง
Ăn thiêu.
อันเที่ยวอันเที่ยวนี่กาน้ำเนาะกาต้ม
Ăn hết ăn hết.
กระทะ อืม
อันนี้เกิดเรื่องบ่
Ăn hết.
อันเฮก
Ăn hết. Ăn sáng.
อันสาร
Ăn sáng. Ăn vò ăn vò.
อันวอนะ ไฮนะบอก
Ăn vò. Ăn vò ăn vò.
อืมอันเป็นดินนะอันนั้นนะ
Ăn vò.
อืมอันวอ
Ăn bông.
อันปงอันวออันปง นี่หอมหอมกิ๊บอ่ะ
Phết tỏi.
พริกต่อย
Phết tỏi.
พริกต่อย
ตัว
Sắc tỏi.
ซบต่อยโอ้นี่คือกันเลยนี่ อันนี้เดี๋ยวกันกระต้าบอกกระซ่าบอก
Tỏi.
ต่อย
ตัวกระตาตัว
อ๋อกระต้า
เทียมกระเทียม
ไทยเอ่อเอ่อบางกอก
อันนี้
บางกอกเตียงบางกอกกระเทียม
เทียม
กระเทียม
กระเทียม
Bangkok Bangkok.
บังกก
กระเทียม
กระเทียม
อันไหนlà này phét toi.
Tôi.
Tiếng Tày, tiếng Tày. Tày gạo phét toi.
เตียง เตียงใต้เอ่อตั้งเอ่อไรโจ้เอ่อหอมกิ๊บ
Hòn kíp. Tiếng tiếng Việt củ tỏi.
กุต่อยอ๋อ
Tâm bên giá đấy.
ซีเบิร์นเหรอ
Có vây.
อืม
Xí luôn.
อันนี้เป็นฟืนว่าเป็นหลัว
Viên lúa.
นัว
อ่ะหลัว เอาหลัวมาดังไฟ
Ừ.
นัว
อืม หลัวหลัวนี่คือกันหมด <laughs> แปะกัน
Đấy.
หลัว
Tâm bên vàng này à.
นี่ก็ เรื่องไหน
Cái
กระดง
đống, cái đống.
กระดง <laughs> กระดงคือกันอยู่
อันนี้ก็ไฟบ่
Nhù nhù quét.
ยูเออไม่ยูไม่ละ
อยู่วัด
Nhù quét, quét, quét,
อ่า
วัดวัด
พัก
quét.
เออวัด
อยู่แควด
Nhù quét á, nhù quét á.
อ่า
Nhù quét.
อันนี้เหมือนภาษาทางเชียงใหม่ไง ยู
อยู่วัด
ไม่ยู
ปัดกวาด
เออไม่แควด
วัด
ปัดกวาดนะ บางบางเตียงเตียงบางกอกว่ากวาด
Quát.
ไม่กวาด
Phải quát.
<laughs> อันนี้ว่า
Tu.
ตู
Tu rườn.
ตูเรือน
Tu rườn.
โอ้ ตูเรือน ตูเรือน
Tu rườn.
พักตูเนาะเนี่ยตังมา
Nhá. Nhá.
เนี่ยตังตัง
ฟังน้ำ
นี่นี่
Anh nhé.
เออ
Ăn ghế.
อันเก๋ อ๋อเก๋นั่ง
Ghế năng. Ghế năng.
แค่
Ghế, ghế năng.
โอ้มาเป็นแคร่ไง
แค่
อ๋อบ้านเราเปลี่ยนไปเป็นแคร่เข
เอ๊ะ อืม
เข
อืม
Ăn khiêng.
เคียง
Khiêng.
อันนั้นผาบ่ ติ๊ก
Ăn chậu, ăn chậu.
เออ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 นี่ ผาผาผา
Ăn chậu. Ăn chậu, ăn
อันนี้
ăn rau.
ราว
Rau.
ลาว
เอออันราวอันนี้ไม่ตอก
Ăn nhé, ăn, ăn nhé.
อันนี้
Chọc, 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 chọc phúc,
ซอก
chọc phúc.
ตอกตอกตอกฟุกโอ้ตอกผูกนะ
ผูกต่อผูก
Ừ.
อ๋อ ตอกผูกเออเป็นมัดเขา
พุกพุกพุก
เออพุก
พุก
Phúc.
พุกมัด
ผิวเออผิวอ๋อออกเสียงเป็นผิว อันนี้ว่าแว่น
Ăn gương.
หืออัน เฮือง
Ăn gương.
อ๋อกระจกนะ อันเฮือง
อันเฮืองเนียง
อันเยืองอ๋อ
เนียง
Gương.
อันเครื่อง
เฮืองเฮือง
เปลี่ยนไปเป็นอันแย่ง
Ăn nhé.
อืม
Ăn làm.
ลาม
Làm.
อืม อืมอันลาม
เขาเขา
นั่นเขาเปลือก
Kép, kép,
แก๊บ
แก๊บ
kép.
แก๊บ
เออ
Chứ bị khẩu rồi.
แก๊บเอามาเฮ็ดสังนะ เอามาเฮ็ด
เอามาแต่ได้ ตู้ใช้ ใช้เป็ดใช้ไก่
โอ้
อ๋อใส่เป็ด
ใช้เป็ดใช้ไก่
ลกไก่
ไปลิ้นอ่ะ
เอออันนี้อันนี้ อันนี้เฮาเฮาเฮาใส่ฝาตีนนี่มันจังเลย
Dép.
เจ็บ
Dép, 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 Đấy này này,
เย็บ อ่าเย็บ
dép, ăn dép khắp tí.
โอ้อันเย็บโอ
Dép.
้
Ăn đóp, ăn chúc này.
จุบจุบดอบ
Chúc đóp.
อืมจุบต้องงอบก็ง่ายดีนี่ว่าฝาเรือน
Phá rươn.
โอ้ <laughs> อันนี้ชัดมากเลยฝาเรือน <laughs> มักตัวตัวมา นี่
Tô ma.
มา
<laughs> น่ารักมากเลย
Ăn vặt.
เอ่ออันนี้อันวัก
Ăn vặt.
อ๋อ
Có mắc chanh.
มักมักแตงอ่ามันสมเนาะ
Chanh. Mắc chanh.
บักนาว
สมสมอ่ะมักริ้วอ่ะ
Mắc liu.
มักริ้วอ่ะ
Mắc liu.
เออมักริ้วในความใต้เตียงใต้
Mắc liu. Tiếng tay.
ที่ฟักสังเนี่ย
Đấy, con này á.
เอออันอัน
Ừ. Ăn vặt.
อันวัก โอ้มักวัก
Vặt có có vặt, có vặt.
อ๋อก็วักมาฟักแล้ว
Có vặt.
นี่
Có vặt này. Cái mùng tơi.
ข้าหมุนเต้ยนี่ปังวะมาเมนเนาะ
Có rào, có rào, có đào, có đào, có rào.
ราว ขมเหรอกินอ่ะอันนี้มันสั่งเลย
Ăn bông.
อันปุ้ง
Ăn bông.
อ๋อมักปุกอันนั้นมักมัก
Mắc vương, mắc vương có cái cái này,
มาเฟือง
mắc vương.
มาเฟืองมักเวืองเนาะมักเฟืองนะ
Mắc vương, vương.
เอ่อนี่เขาลี่เนี่ยว่ามัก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 สั่งมา
Khẩu lửa.
เขาเลือเออเขาเลือเออลืม
Lửa mà.
เขาเลือ
Có khẩu lửa. Chấm ra.
เออจำจำจำ
Có tía tô.
<laughs> ฮะ
Có tía tô. Chắc tía tô.
พักเพียกเตียโต
Ừ.
โอ้โตนั่นเขียวๆนั่นเห็นป่ะได้เห็นตัวสิวๆนะตัวแมงตักแตนอะ
À, tô tắp ten.
ตับแตนเออตับแตน กิน
Tắp ten.
กินวะกินกวานเนี่ยเนาะกินกวานเนี่ย
Ừ.
อืม
Chắc tía tô ấy.
เพราะมันขมขมพักเตโตนะอืมอืมพักขะแยงกันนี่พักขะแยงบกเนาะเสียงเสียงเงินจักจันน่ะเสียงจิกจันวะแมงอี
Mạnh à,
แมงสั่งน่ะ
à, nhí nhoi, mày nhí nhoi.
แมงย้อย
Nhí nhoi. Có cuối, có cuối.
อืม เออ
Cuối.
ก็โก้ย
Có cuối.
อันนี้พักพักพักสั่งนี่
Thức bún, thức
พักบง
bún.
อืมนี่ก็กล้วยกล้วยมันมีมะกล้วยอ่ะมีปีกล้วย
Mì pi cuối, mì ăn cuối.
อ่า อันกล้วยมันสั่ง
Ăn cuối, pi cuối, ăn cuối.
ปีกล้วยอันกล้วยโอ้คันว่าเป็นมะเป็นสั่งว่าอันเนาะนี่พักสั่งนี่
Nhá, nhá. Mi mi sắc rồi.
หญ้าพัก หญ้าพักควายเออกินได้
Ôi cái này.
อืมคนสวนลาสกินอันนี้พักบัว
À, chắc hành.
พักแห้ง
Chắc hành.
เออ อ๋อมาคือคือเด้บัดนี้
Mắc ké.
มาแกะ มาแกะสม
Mắc ké.
มาแจ๊สม อันนี้มักถั่ว
Mắc thua. Thua cô ve.
เออ ฮะ
Thua cô ve.
ถั่วกแว อันนั้นมามาเบื้อง
Mắc vương.
อ๋อ กอกอสังนะ อยู่อยู่จำเฮิรนนะอยู่จำเรินอ่ะ
โอ้โห
Có mắc vương.
เมื่อ
กล้วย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 ใกล้กล้วยต้นกล้วย
มาเมื่อ
Có
อะไร
ต้นน่ะ
มักหง
mắc râu.
มะรุง
Mắc râu.
มะรง
Mắc râu.
มะโร
Mắc râu.
ตำกินน่ะ เอามากินสม
Kinh sống. Túc túc.
เออ
Túc kinh đấy.
ตุกโอ้นี่นะ อันนี้ว่าตุกวะ เตียง
Túc. Túc mới kinh đấy.
โอ้สุก
Túc kinh đấy.
สุกตุกกินได้เออ ตุกสุกโอ้มันกับภาษาเหนือนะเนาะ มันสุกกับตุก
Tu mu à?
เออ เออ
Tu mu à?
เลี้ยงตัวหมูอ่ะ
Ừ.
หมู
อืมเลี้ยงหมู ตัวหมู
Tu mu, tu mu.
อืม หมูดอนนะหมูขาว
Mu khao.
เออหมูขาว อันนี้ชิงบ่
Khinh.
อืม ชิง
Có khinh.
ก็ชิง
Khinh.
อันนี้ฟืนหลัวเนาะนี่ คุมแองอ๋อคุมไหมกรอบรูปอะคลุม
โอ้คุ้มแอง
คลุมแอง คลุมแองเนาะ
Ừ.
นี่บ้านทำกรอบรูป
Xe đạp.
คลิปนี้ก็คงจบกันที่มาเยี่ยมบ้านที่คุณต่วนนะครับ คุณต่วนนี่เป็นคนห่อเซืองนะครับ หรือว่าสิงเซืองนะครับ ผมกับพี่รักชัยหรือว่าพี่โก้นะครับมาด้วยกัน ขอบคุณนะครับที่มาเป็นเพื่อน กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับผู้ที่ติดตามชมชื่นชอบหรือว่าติชมนะครับ เขียนคอมเมนต์กันมาได้นะครับ สวัสดีครับ